ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ เคาะแล้วคนละครึ่งเฟสสอง สิบหก ธันวาคม หกสาม นี้ค่ะให้ไปเลย สามพันห้าร้อย บาทเพียง ห้า ล้านคนนะคะช้าไม่ได้นะคะงานนี้ ชัดเจนแล้วค่ะสำหรับวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะเป็นวันที่เขาจะเคาะให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองตรงกับวันหวยออกพอดีนะคะกระทรวงการคลังนะคะกำหนดแค่ ห้า ล้านสิทธิ์และให้วงเงิน สามพันห้าร้อย บาทเตรียมตัวเลยนะคะ จากกรณีที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดโรคติดเชื้อโควิดนะคะโดยที่ประชุมเห็นชอบการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองหลังจากได้รับความสนใจจากประชาชนต่อเนื่องเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยที่ประชุมสบสได้สรุปรายละเอียดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองดังต่อไปนี้ตั้งใจฟังนะคะ โครงการคนละครึ่งระยะที่สองจะมีรูปแบบการดำเนินการเช่นเดียวกับระยะแรกที่ภาครัฐจะร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันนะคะโดยมีรายละเอียดเพิ่มเติมคือ เปิดให้มีการลงทะเบียนรับสิทธิเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านคนโดยจะได้รับวงเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาททั้งนี้ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่งนะคะจากการไม่ใช้สิทธิ์ในระยะเวลาที่กำหนดจะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระยะที่สองโดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกสี่นี้ค่ะส่วนความคืบหน้าการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองนั้นนะคะคุณพรชัยธีรเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังได้แถลงในที่ประชุมสบสนะคะ ได้แถลงชัดเจนเลยว่าที่ประชุมสบสเห็นชอบมาตรการคนละครึ่งเฟสสองเพิ่มอีกจำนวน ห้า ล้านสิทธิ์และเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้พร้อมทั้งขยายระยะเวลาการใช้ของสิทธิ์เดิม สิบ ล้านคนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ พร้อมเพิ่มวงอีกคนละ ห้าร้อย บาทขณะที่คนลงทะเบียนสิทธิ์ใหม่ สิบหก ธันวาคมนี้จะได้รับวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะที่เคยทีเคยพูดออกมาว่าอ๋อจะได้รับ สี่พันห้าร้อย บาทส่วนคนเก่าจะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาททีนะแต่ทีนี้นะคะพอเขามาประชุมกันใหม่สบสเนี่ยเขาก็ได้ปรับอ่ามาเป็นสำหรับเฟสสองเนี่ยจะได้ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ คือสำหรับเฟสสองจะได้ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนคนเก่าที่เคยได้นะคะเฟสสองนี่จะได้ต่อเนื่องก็คือจะได้เพิ่ม ห้าร้อย บาทนะคะ นี่ก็คือเป็นการประชุมครั้งล่าสุดนะคะ ส่วนข่าวนี้นะคะจะเคาะจากครม.วันไหนนะคะเรารอวันที่ แปด ธันวาคมนี้นะคะเขาจะเอาจากการประชุมนี้นะคะไปเข้ามติครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วสรุปแล้วนะคะครม.จะเคาะโอเคตามนี้เลยหรือไม่เราต้องติดตามกันดูอีกทีนะคะแต่เชื่อว่าต้องผ่านฉลุยแน่นอนเลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ